พลตรีอโนไทยชัยมงคลนะครับผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สามสิบสอง และผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานมณฑลทหารบกที่ สามสิบสอง พร้อมคณะชุดหมอเดินเท้าโรงพยาบาลค่ายสุรศักดิ์มนตรีนะครับนำน้ำดื่มถุงยางชีพจากกฟผ.แม่เมาะรวมทั้งไข่ไก่ชุดยาสามัญประจำบ้านและชุด Together Box นะครับซึ่งเป็นของจำเป็นต่อการดำรงชีวิตไปมอบให้กับครอบครัวทหารใหม่ผลัดที่หนึ่งประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สังกัดกองร้อยมณฑลทหารบกที่ สามสิบสอง จำนวน ห้า ครอบครัวด้วยกันนะครับทั้งที่อำเภอเมืองเกาะคาห้างฉัตรลำปางแล้วก็เพื่อช่วยลดภาระแบ่งเบาค่าใช้จ่ายของครอบครัวกำลังพลด้วยนะครับผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สามสิบสอง ถือเป็นอีกหนึ่งในหลายๆภารกิจสำคัญของกองทัพบกก็คือการช่วยเหลือประชาชนรวมทั้งครอบครัวของกำลังพลที่ส่งลูกหลานไปเป็นทหารนะครับถือว่าเป็นการเสียสละแล้วก็กองทัพต้องดูแลครอบครัวอย่างดีโดยเฉพาะครอบครัวที่ยากลำบากแล้วก็ไม่มีทุนทรัพย์ในการดูแลครอบครัวนะครับและทหารบางนายเนี่ยก็ถือว่าเป็นกำลังหลักของครอบครัวแล้วก็จะสามารถปฏิบัติภารกิจฝึกทหารได้อย่างสบายใจครับไปฟังเสียงครับ
ก็หลานเอาฮื้อมาเดือนสองปันเนาะ อยู่ค่ายเนาะ หลานก็เอาฮื้อมาก็ภูมิใจ แต่ก็หันเปิ้นมากูตายเนี่ยเนาะยายก็ภูมิใจ ที่เปิ้นความมาช่วยเหลือยาย เนาะ ยายมาอยู่นี่ได้กี่ปีห้าสิบกว่าปีบ่เคยปืนขนาดนี้ บ่เคยนะ ยายบ่เคยได้อันนี้ได้หงหลวงเนาะที่เปิ้นแปลงฮื้อแต่ก่อนนี้ฝนตกอยู่กับหลานสองคนเนี่ย นอนจังได้ก็หัว พอดีหลวงเปิ้นมาฮับช่วยเหลือทุกสิ่งทุกอย่างถึงได้บ้านหลังนี้มา
คุณยายทองอ่อนชื่นอารมณ์ยายของพลทหารผลัดที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า บอกว่าที่ผ่านมาครอบครัวเมื่อสักครู่พูดไปแล้วนะครับว่าไม่ได้รับการช่วยเหลือจากหน่วยงานใดนะครับนอกจากนี้ทางกองทัพก็ให้ความช่วยเหลือครั้งนี้รู้สึกดีใจเป็นอย่างมากและภูมิใจกับหลานชายที่ได้เป็นทหารด้วยครับไปฟังเสียงพลทหารครับ สำหรับการตรวจเยี่ยมให้กำลังใจกำลังพลนะครับก็ถือว่าเป็นนโยบายของกองทัพบกเพื่อลดความกังวลใจของน้องๆทหารใหม่ที่ห่วงใยพ่อแม่และครอบครัวในระหว่างที่เข้ารับการฝึกในกองทัพนะครับแล้วก็เพื่อความพร้อมในการปฏิบัติหน้าที่ของลูกผู้ชายอย่างสมบูรณ์แบบนะครับไปอีกค่ายหนึ่งครับ